สวัสดีค่ะพี่น้องสุผู้สุคนนะคะมื้อนี้สรรหามาฝาก มาพบพ้อพี่น้องอีกคือเก่านะคะมื้อนี้สิพาพี่น้องไปย้อมไหมนะคะย้อมไหมทั้งเครือ ค่ะ
เฮ็ดเครือหรือว่าเฮ็ดเส้นยืนนะคะ เป็นวิธีย้อมก่อนค้นนะคะ เป็นอีกวิธีหนึ่งในการทำเครือนะคะ มันจะมีข้อดีจั่งใดจั่งค่อยมาเบิ่งกัน แต่ว่าก่อนอื่นเราไปย้อมก่อนค่ะ
นี่คือไหมที่เฮาดองเสร็จแล้วเนาะเฮาดองเฮาฟอกเสร็จแล้วนะคะ พี่น้องเฮาก็นำไหมของเราเนี่ยไป จุ่มน้ำนะคะ ไปจุ่มน้ำหรือว่าพี่น้องบ่จุ่มก็ได้นะคะ แล้วแต่ผู้ถนัด นะคะ จุ่มก็ได้บ่จุ่มก็ได้ สีก็กินคือเก่านะคะ วันนี้เราจะย้อมสีดำเฮ็ดเครือสีดำนะคะ
ปาดสีลงเลยนะคะ คอยทยอยปาดสีลงใส่
สรรหามาฝากสิคอยทยอยย้อมนะคะเทื่อละปอยสองปอยนะคะ ใส่ลงไปก่อน3ซองนะคะ จะย้อมก่อน2ปอย ก็แล้วแต่นะคะตามสภาพปอยใหญ่ปอยน้อยนะคะ แล้วแต่เราพิจารณา เราจะย้อมไปเรื่อยๆนะคะ ไป ย้อมปอยใดก็เอาสีลงใส่เรื่อยๆ
คนให้สีละลาย บางเทื่อก็จำเป็นต้องใส่สีเคมี ใส่อย่างระมัดระวังใส่ถุงมือพร้อมนะคะ ใส่ถุงมือด้วยค่ะ
หลังจากนั้นเราก็นำไหมที่เราฟอกเราดองเสร็จแล้วนี่ค่ะนะคะ ลงไป ย้อมเลยนะคะย้อมในสีเลยนะคะ ปอยหนึ่งเราจะกะย้อมประมาณต้มไว้ประมาณ 10-20 นาทีนะคะ จนกว่าสี ที่เราผสมลงไปจะเป็นสีจางๆนะคะ ต้องค่อยยกปอยไหมนะคะ ค่อยยกปอยไหมค่อยโยกไหมให้สีกินให้ทั่วถึงนะคะ ต้มไว้แล้วก็ต้องมาค่อยโยกนะคะ เพื่อกันไหมแตกน้ำนะคะบ่ให้ถึกหม้องเดียว ถ้าไหมถึกน้ำร้อน นานเกินไปบ่สม่ำเสมอมันก็จะทำให้ไหมแตกไปอีกได้นะคะ เราต้องคอยโยก สรรหามาฝากเฮ็ดวิธีนี้เฮ็ดเครือโดยการย้อมก่อนนะคะ ย้อมก่อนเอาไปเข็นเอาไปกวักนะคะ สำหรับคลิปก่อนที่สรรหามาฝากเฮ็ดเครือหูกสรรหามาฝากจะ เข็นก่อนกวักก่อนนะคะ หลังจากที่ เข็นกวักแล้วก็จั่งค่อยเอาไปเฮ็ดทั้งเครือ แต่ว่ารอบนี้ สรรหามาฝาก มาย้อมก่อนนะคะย้อมทั้งเครือก่อน ผลดีของการย้อมก่อนก็คือเราสามารถเฮ็ดได้เทื่อละปอยบ่หนักนะคะ สีก็จะกินสม่ำเสมอ ถ้าเราค้นแล้วเราจั่งค่อยไปย้อม ถ้าเราเฮ็ดหลายๆผืนมันจะหนักมากเลยพี่น้องแล้วก็ การกินของสีก็จะบ่สม่ำเสมอเนาะเพราะว่าไหมมันหลายนะคะแล้วเราเฮ็ดผู้เดียวบ่ได้พร้อมพี่น้อง ต้องเอิ้นหมู่ เอิ้นพี่น้องมาเฮ็ดซอยนะคะบางเทื่อเพิ่นก็บ่ว่างเนาะมันก็จะมีข้อจำกัดหลายอย่างเนาะการ ย้อมเครือหลังค้นแล้วนะคะ เมื่อเราต้มไหมในสีแล้วเราก็นำไหมออกมานะคะ เอามาเช็คเบิ่งอีกเทื่อหนึ่งการที่เราจะนำไหมออกมาเราก็เบิ่งเวลาพร้อมนะคะแล้วก็ ความร้อนของไฟ แล้วก็เราก็เช็คเบิ่งว่าน้ำสีใสหรือยังถ้าน้ำสีเริ่มใสเริ่มจางแสดงว่าสีกินไหม เข้าไปแล้วนะคะ เราก็นำออกมาเช็คเบิ่งอีกเทื่อหนึ่ง เช็คเบิ่งอีกเทื่อหนึ่งว่าสีกินสม่ำเสมอดีบ่นะคะถ้ากินบ่สม่ำเสมอเราก็มาบิดเบิ่งถ้ากินบ่สม่ำเสมอก็สามารถย้อมได้อีกนะคะ ย้อมเพิ่มเติมได้อีกนะคะ วิธีนี้จะง่ายนะคะเราย้อมเทื่อละปอยจะบ่หนักนะคะ เมื่อเราย้อมเมื่อเราเช็คเบิ่งแล้วว่าสีเราได้ตามที่เราต้องการนั้นแล้วนะคะ สีกินดีแล้วตามที่เราต้องการเราก็นำไหมนั่นมาล้างนะคะ ล้างน้ำสะอาดนะคะล้างน้ำสะอาดแล้วก็ล้างหลายๆน้ำ หลายๆรอบนะคะ ใส่น้ำหลายๆเลยนะคะ
สรรหามาฝากกะมาเฮ็ดแบ่งปันสู่พี่น้องเบิ่งนะคะ สำหรับมือใหม่เนาะ เน้นว่าสำหรับมือใหม่นะคะ จะบ่พยายามตัดคลิปนะคะบ่พยายามตัดออกเพราะว่าย้านขั้นตอนแล้วก็รายละเอียดมันหายไปนะคะ ก็จะตัดเท่าที่จำเป็นเนาะ นะคะ
การล้างจะต้องล้างสีให้ออกได้หลายที่สุดเท่าที่สิออกได้นะคะ เพราะว่ามันเป็นสีส่วนเกิน ล้างเวลาเราบีบเบิ่งน้ำมันจะให้มันใสนะคะ น้ำที่ออกมาจากปอยไหม ควรจะล้างในน้ำหลายๆนะคะ ควรจะล้างในน้ำหลายๆ แล้วก็สิหลายๆน้ำนะคะ ตามปอยไหมเรานะคะ ถ้าปอยไหมเราหลาย เราล้างน้ำสีหลายจากปอยไหมที่หลายปอย เราก็จะต้องเปลี่ยนน้ำหลายๆน้ำนะคะ บีบออก พยายามบีบออกให้ทั่วถึงที่สุดนะคะ เพราะว่าเวลาเราไปเฮ็ดขั้นตอนต่อไป สีจะบ่ได้มือเรานะคะ เช็คเบิ่งว่าเอาจนน้ำใส น้ำที่เราบีบออกให้มันใสนะคะ หลังจากนั้นเราก็จะไปทก ทกเหมือนกับเฮาดอง เฮาฟอกนะคะ เฮาฟอก เฮาดองเนาะ ทกให้มันคืนสภาพ ให้เส้นไหมคืนสภาพนะคะ เพราะว่าเฮานำไหมไปต้มในน้ำร้อนเนาะ ไหมมันจะหด มันจะหยอง มันจะหยองนะคะ เฮาก็ต้องมาทำความให้มันคืนสภาพให้ได้หลายที่สุดนะคะ โดยการกระตุก กระตุกไหม กระตุกไหม กระตุกให้มันได้นะคะ ให้คืนสู่สภาพเดิม คือตอนที่เพิ่นสาวมาใหม่ๆนะคะ ให้มันยืดเหยียดออกให้ได้หลายที่สุดค่ะ
สำหรับคลิปนี้ SOUNHA MA FAK กับพาพี่น้องมาย้อมไหมไปเฮ็ดทางเครือหรือว่าทางเส้นยืนนะคะ เราก็ได้สีตามที่เราต้องการที่จะเอาไปทำเครือแล้วนะคะ คลิปนี้ก็คือสิมีส่ำนี้นะคะ ขอจบคลิปไว้เพียงส่ำนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนในคลิปต่อไป ว่า SOUNHA MA FAK สิพาพี่น้องไปเฮ็ดในขั้นตอนต่อไป จั่งมาเฮ็ดไปพร้อมๆกันนะคะ สำหรับมือใหม่ค่ะ คลิปนี้ก็ขอจบคลิปไว้เพียงส่ำนี้ ขอกล่าวคำว่าอยู่ดีมีแฮงสุผู้สุคน สวัสดีค่ะ